สวัสดีครับ LuckyM มาพบกับ เควสวันสุดท้ายกันแล้ว วันนี้ปวดหัวมากๆ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปติดตามในกิจกรรมตัวนี้กันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ถ้าเราทำจบคลิป จบเควสนะครับ ก็เราก็จะได้ตัว ชุดเจ้าหญิงจัสมินน่ารักน่ารักมาด้วย แล้วก็รอได้ 200 Big Cat Coin บวกกับใบเปลี่ยนอาชีพกันได้อะมาถึงเควสวันนี้จะอยู่ที่คอมมานโด เราก็กดไปที่เควสกันเลยเป็นผู้หญิงผมบลอนด์เหมือนเดิมเลยนะครับ คนเดียวกับทุกๆวัน แล้วก็ใส่กระโปรงสีฟ้า ตัวนี้เขาก็จะให้เราทำเควสอะไรกันไปคุยเควสกันสักพักหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปใน กิจกรรมนะครับ ซึ่งกิจกรรมตัวนั้นยากมากๆ ทุกคนวันนี้ยากอีกแล้ว ใครติดตามดูคลิปก็เดี๋ยวรอเลยนะครับ จะพาไปให้ทุกคนหัวร้อนน้อยที่สุด แล้วเราก็จะได้รูปมา1รูป อันนี้จะเป็นอยู่ที่พีระมิดชั้น2เราจะเดินไปที่พีระมิดชั้น2กันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่นะครับทำเควสกันไปทีละ1อัน วันนี้มีทั้งหมด4เควสให้เราหัวร้อนกันอีกแล้ว แล้วแต่ละเควสนี่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ มาเราจะไปที่โมร็อกนะครับ แล้วก็ไปพีระมิดชั้น2 ตัวนี้ไม่มี VIP ก็ต้องเดินกันไปตามระเบียบ แล้วก็จะขึ้นไปที่ชั้น2กัน ตัวนี้ไม่มี VIP ก็ต้องเดินหน่อยนะทุกคน นี่ไงมีคนกำลังเดินกัน สถานที่ถ่ายรูปวันนี้จะอยู่ด้านหน้าเลย แต่ว่าเราต้องถอยมาสักระยะหนึ่งเหมือนกันให้เห็นผู้หญิง กระโปรงฟ้าถึงจะผ่านเควส ถ้าเกิดใครจ่อหน้าๆอย่างเงี้ยเนี่ยมาถึงเจออย่างงี้ไม่ได้นะ เราต้องถอยมาเห็นวิบวับไหม นี่จะมีวิบวับตรงนี้อยู่ เป็นแสงไฟระยิบระยับตรงนี้เราก็กดถ่ายรูปได้เลยตรงนี้ หันหน้าเข้ามุมแล้วก็แชะ นะครับ ตัวเควสก็จะผ่านแล้วเราจะไปเข้าไปทำเควสกันแล้ว เมื่อเรามาถึง quest เนี่ยเราก็คุยกับผู้หญิง ผมสีบรอนซ์เหมือนเดิมเขาจะมีให้เราทำทั้งหมด4 quest นะครับก็คือ1 2แล้วก็3 4เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำเป็นแถวให้ทุกคนดูทำตามนี้ไปเลยนะครับก็คือมาที่ warp ด้านซ้ายบนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลงล่างแล้วเราเนี่ยถึงจะไปด้านขวามือแล้วก็ลงล่างอีกทีนึงตัวนี้เป็นชุดเห็นไหมชุดเจ้าหญิงดิสนีย์3ชุดน่ารักมากๆอยู่ตรงกลางให้เรา เมื่อเราเข้ามาใน warp อันแรกนะครับจะเห็นวัวเนี่ยตึงอะไรสักอย่างหนึ่งไว้อยู่เราก็ต้องเอาโซ่ที่ตึงนั้นน่ะออกโดยการที่คลิกที่วัวไปเรื่อยๆจนโซ่เนี่ยหายไปนะครับเราถึงจะ รับในส่วนของตัวของตรงกลางได้เนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆวัวตัวไหนตึงโซ่ไว้อยู่เราก็กดไป ตรงนี้ผมก็ไม่มีสูตรนะ เห็นไหมอาศัยการกดโซ่ไปเรื่อยๆมันก็จะได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด confirm นะครับได้เลย เมื่อเรา confirm เรียบร้อยก็จะผ่าน quest แล้วเราก็จะได้รับ shard อันนึงมานะครับเราก็จะออกจากแผนที่ warp อันที่1เราก็จะได้มา1อันแล้วตอนนี้ ไปทำคลิปที่2กันนะครับใน warp ที่2เข้าไปเลย อันนี้ก็คือ ง่ายๆก็คือไปเอากระดูกมาให้หมานั่นเอง <laughs> นะครับการที่จะเปิดกล่องตัวนี้ได้เราต้องทำเป็นสีทองนะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าสีเหลืองทั้งหมด3อันก็ได้เหมือนกัน นี่เรียบร้อยเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับสีทองทั้งหมด3อันแล้วก็คุย quest ที่กล่องเราจะได้ตัวกระดูกออกมา กระดูกอยู่ข้างในเป็นไงกระดูกเก็บในกล่องสมบัติ เมื่อเราได้กระดูกแล้วนะครับเราก็จะเอาไปให้หมาดำตัวนี้ที่แอคท่าดุดุ แล้วก็มีนี่อยู่เป็นไงเท่ไหม เท่สุดๆนะครับเสร็จแล้วเราก็จะผ่าน quest ที่2กันแล้ว ก็ถือว่าไม่ยากใช่ไหมสำหรับทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดใครทำเป็นครั้งแรกโดยที่ไม่ได้ดูไกด์นี้บอกเลยว่ายากมากแล้วก็หัวร้อนมาก แล้วที่จะหัวร้อนที่สุดก็คือตัวนี้เลย <laughs> ในอันที่3เข้ามาที่ผมถึงกับผงะตกใจเลยว่า มันมาอีกแล้วทุกคน นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกทริคให้ทุกคนมันง่ายง่ายกว่านั้นมากนะ ให้เรานะครับ ท่องไว้เลยว่า ม่วงเขียวฟ้า ส้มแดงจำไว้ม่วงเขียวฟ้าส้มแดงให้จำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วง่ายที่สุดแถวที่2ก็คือม่วงเขียวตรงนี้ก็จะเป็นฟ้าตรงนี้จะเป็นส้มแล้วก็จะเป็นแดงนะครับให้ทำแบบนี้การที่เราเนี่ยไปดูเล็งทีละอันโหยากมากผมทำมาแล้วบอกเลยว่าหัวร้อนสุดๆให้เราอย่างที่บอกนะครับม่วงเขียวฟ้าส้มแดง ม่วงเขียวฟ้าอ่ะเราก็ไปที่ฟ้ากันก่อน เอาลูกบอลสีฟ้ามา โยนใส่ไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นฟ้าแล้วนะครับอ่ะเหมือนเดิม ม่วงเขียวฟ้าส้มแดงม่วงเขียวฟ้าอ่ะฟ้าก็จะอยู่ตรงนี้ต่ออีกอันหนึ่ง เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับอ่ะสีฟ้าครบแล้วเรียบร้อยสีฟ้าเนี่ยครบทั้งหมด5แถวแล้วต่อไปม่วงเขียว ฟ้าอ่ะเราไปที่ส้มแล้วกันเพื่อความง่ายนะครับให้มันเรียงกันไปเรื่อยๆ ม่วงเขียวฟ้าส้มอ่ะส้มก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ม่วงเขียวฟ้าส้มมีอยู่แล้ว ม่วงเขียวฟ้าส้มอ่ะส้มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับให้เรานับแบบนี้ง่ายที่สุด ต่อไปสีต่อไปก็คือสีแดง ไล่กันไปค่อยๆทำนะ ม่วงเขียวฟ้าส้มแดง แดงก็จะอยู่ตรงนี้ อันที่3มีแดงแล้วต่อไปก็คือม่วงเขียวฟ้าส้มแดงแดงจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ สีม่วงนะครับต่อไปเป็นสีม่วง แถว2แถวแรกครบไปแล้ว ม่วงเขียวฟ้าส้มแดงม่วงจะอยู่ตรงนี้ กดวางกันไป แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสีอะไร ม่วงแล้วก็จะต้องสีเขียวนั่นเอง อ้าวเมื่อกี้ผมวางม่วงไม่ติดนะครับเดี๋ยวมาแก้ไขกันไป เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะวางม่วงไม่ติด โอเคติดแล้วนะครับเมื่อเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ให้กดผ่านเควสได้เลย <laughs> กด เราก็จะได้ของมานะครับเราก็ผ่านในเควสที่3กันแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเควสที่4กันต่อนะครับ จัดไปไปดูเควสที่4กันลุย มาถึงโรมิโอกับจูเลียตกันดีกว่า จูเลียตบอกว่าฉันต้องสวยฉันต้อง <laughs> เด่น <laughs> นะครับเพื่อที่จะไปจุมพิษโรมิโอ นะครับ การเก็บของนะครับใน quest แรกเนี่ยเราจะเก็บ potion กับเก็บถังกันก่อน ใครงงก็คือสามารถเก็บตามผมได้เลยนะครับ ตัว potion กับตัวถังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ผสมได้เลย เมื่อเราผสมนะครับก็ให้ไปคุยกับจูเลียตกันต่อเพื่อที่จะมอบของที่เราผสมมาข้างในให้กับจูเลียต ตอนแรกก็เป็นจูเลียตหลังๆกลายเป็นจูเลียตแล้ว โรมิโอจะปรากฏตัวขึ้นแล้ว โรมิโอปรากฏตัวจูเลียตนอนหลับ <laughs> เสร็จแล้วโรมิโอก็ไปอยู่บนหินนะครับอาจจะต้องให้จูเลียตไปจุ่มพิษหรือเปล่า มาถึงตัวที่2แล้วให้เราเก็บดาบนะครับ กับตัววิบวับแสงวิบวับเป็นประกายดาว แล้วก็ผสมกันได้เลย แล้วก็ส่งให้กับจูเลียตเหมือนเดิม สรุปนอนทั้งคู่ <laughs> ตื่นขึ้นมาแล้ว เราก็จะเป็นการผ่าน quest ที่4นะครับก็ถือว่าไม่ยากเนอะสำหรับทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดใครก็จะใครทำก็หัวร้อนกันนิดนึงนะ คุยกับคนเดิมคนเดียวของเรา <laughs> ตั้งแต่วันแรกยันวันนี้เราก็จะพบกับผู้หญิงผมบลอนด์แล้วก็ใส่กระโปรง ชื่อสไปซี่ <laughs> ไม่ใช่ ต่อขั้นต่อไปก็จะเป็นการคุย quest นะครับเพื่อที่จะจบ quest นี้กันแล้ว นะใครเห็นแวบๆไหมเมื่อกี้เราได้ชุดจัสมินกันมาแล้ว เข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นชุดดิสนีย์ทั้งหมดเลยกี่ชุดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น่ารักมากๆดูเป็นไงเป็นเขาเรียกว่าผีเสื้อน้อยหรือผึ้งน้อยนะครับ มีปีกด้านหลังน่ารักน่ารักนี่เราจะได้ตัวชุดจัสมินมาแล้วน่ารักมากเดี๋ยวผมใส่ให้ดูด้วย เมื่อเราคุยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นมายังไงนะครับอันนี้เป็น cutscene นะครับ เราก็ดูน่ารักน่ารักแล้วกันนะใครไม่ดูนะครับสามารถกด skip ข้ามไปได้เลยเช่นเดียวกัน อ้าวตัวหายไปไหนให้เราดูทุ่งหญ้าเหรอ Adventure นะ we also have to go อ่ะโอเค หุยภาพนี้สวยสดงดงามมาก โอ้ยต้อง capture ไปแล้วเนี่ยต้อง capture หน้านี้ไปแล้ว โอเคนะครับก็เป็นการจบ quest ในวันนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นการจบ quest หลังจากที่เราฝ่าฟันกันมาหลายวันมากๆเหมือนกันนะครับก็เราก็จะได้ชุดเจ้าหญิงจัสมินมาซึ่งเป็นชุดที่น่ารักมากๆเหมือนกันนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่ชุดจัสมินทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนดูก่อน เราก็จะเก็บชุดจัสมินกันก่อน จะให้ดูนะครับว่ามันน่ารักขนาดไหน ดูอ้าว <laughs> แต่ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เอาออกก่อน นี่จัสมินน่ารักมาก เอาออกก่อน เดี๋ยวจัสมินจะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทน นะครับก็จะเป็นชุดจัสมินน่ารักน่ารักตัวนี้ให้เราได้เก็บสะสมกันนะครับใน quest วันนี้แล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรารอ200 Big Cat Coin กันด้วยบวกกับตัวใบเปลี่ยนอาชีพนะครับสำหรับใครที่ทำ quest ผ่าน 11 เควสภายในวันที่ 17 ตุลาได้ 200 Big Cat Coin แล้วก็เดี๋ยววันที่ 1 เนี่ยเรามาได้ตัวใบเปลี่ยนอาชีพกันอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับทางช่อง LuckyM กันไว้ด้วยแล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันใน เควสอื่นๆต่อไปเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วทุกคนนะครับจบ เควสกันแล้วถือว่าเราสิ้นสุดการปวดหัวกันแล้วด้วยแล้วก็การหัวร้อนนะโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ